โอ้โหเขมรถึงกับดิ้นกันพล่านทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่ทราบข่าวว่ามีทูตทหารมากถึง ยี่สิบสาม ประเทศรวมถึงเอกอัครราชทูตมากถึง สิบเอ็ด ประเทศเข้ามาดูสถานที่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่เป็นสถานที่แรกที่ถูกกัมพูเชียเนี่ยโจมตีใส่นะครับหากว่าไทยเนี่ยปั้นเรื่องปั้นราวสร้างเรื่องสร้างราวใหญ่โตใส่ความประเทศกัมพูชาทูตทั้ง สิบสาม ประเทศถ้าเชื่อประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าโง่เต็มทีเดี๋ยวนะนี่มึงจะหาว่าคนที่ไม่เชื่อพวกมึงเนี่ยเป็นคนโง่ไปซะทุกคนแบบนี้ไม่ได้นะครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงดังแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบแบบงามขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่คนเขมรเขากำลังสนใจกันทั้งประเทศเลยนะครับแต่มันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับประเทศไทยแล้วได้มีการเชิญทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยเข้ามาดูเหตุการณ์จริงและสถานที่จริงที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับว่ามีสถานที่ที่เป็นของพลเรือนเนี่ยโดนทหารกัมพูชานั้นโจมตีมีที่ไหนบ้างซึ่งหลักๆก็จะเป็นโรงพยาบาลแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็มีการนำหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ที่ทางกัมพูชาเริ่มขุดคูเลตเอามาแฉให้กับชาวโลกเนี่ยได้ทราบกันนะครับว่าทางกัมพูชาเนี่ยได้ลุกล้ำเข้ามาที่อธิปไตยของไทยก่อนก็คือการขุดคูเลตตรงช่องบกนั่นแหละและหลังจากนั้นนะครับทางกัมพูชาก็พยายามยั่วยุอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการพาคนเขมรทรงเอเนี่ยมายั่วยุทหารไทยที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับรวมถึงมีการวางระเบิดชนิดใหม่เอาไว้ที่บริเวณทางฝั่งไทยด้วยซึ่งก็เป็นระเบิดชนิดใหม่ที่ทำจากพลาสติกซึ่งไม่มีประเทศไหนเขาใช้กันนะครับนอกจากกัมพูชาที่มีใช้กันอยู่ประเทศเดียวในโซนอาเซียนแถมเรื่องที่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยใส่ร้ายไทยโน่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นไทยเนี่ยมีการใช้สารพิษในการโจมตีกัมพูชาแล้วก็มีการยืนยันหลักฐานทั้งหมดเนี่ยด้วยภาพผ่านดาวเทียมด้วยนะครับซึ่งหลักฐานจากภาพดาวเทียมเนี่ยมันไม่มีใครที่ปลอมแปลงกันได้นะเออลืมบอกไปนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีดาวเทียมส่วนตัวใช้นะครับซึ่งถ้าถามว่าอ้าวไทยเรามีดาวเทียมใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะก็ต้องบอกว่ามีดาวเทียมใช้ตั้งแต่ยุคของตาตู่นะครับเพียงแต่ในตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีสื่อไทยทำข่าวสักเท่าไหร่นะครับจะทำข่าวก็ตอนที่ตาตู่เนี่ยแกออกไปแล้วนะครับซึ่งที่นาพูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่านาสนับสนุนให้ตาตู่เขากลับมานะแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งถ้าไม่มีหลักฐานจากดาวเทียมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมายืนยันกับทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศได้ดีไปกว่านี้แล้วนะครับและระหว่างที่ทางประเทศไทยเราเนี่ยได้พาทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศไปดูสถานที่จริงที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็ได้มีการเชิญญาติของผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยแถมให้ญาติของผู้เสียชีวิตหลายต่อหลายคนเนี่ยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นและญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศที่เข้ามารับฟังซึ่งก็มีการพูดเป็นทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับแน่นอนนะครับระหว่างที่ไทยกำลังดำเนินการในการชี้แจงความจริงทั้งหมดให้ทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศฟังกันเนี่ยคนเขมรจำนวนมากเขาก็เกาะติดสถานการณ์เช่นเดียวกันนะครับและทันทีที่พวกเขา ได้เห็นสถานที่จริงไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่พวกเขาเนี่ยได้ทำลายลงไปรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่เข้ามามีส่วนร่วมในการชี้แจงในครั้งนี้พวกเขาก็ดิ้นกันพล่านในทันทีเลยนะครับโอ้โหออกมาสาเสียเทเสียประเทศไทยกันยกใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าประเทศไทยออกข่าวปลอมโจมตีประเทศกัมพูชาอีกแล้วมันไม่เป็นความจริงเลยที่กัมพูชาจะเปิดการโจมตีก่อนและเซเว่นอีเลฟเว่นสาขานั้นเนี่ยมันอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าโลไม่ใช่เหรอกัมพูชาไม่มีอาวุธที่จะยิงได้ไกลขนาดนั้นซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นสาขานั้นมันห่างจากชายแดนกัมพูชาเพียงแค่สามสิบโลเท่านั้นนะครับแถมเรื่องที่ว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตมาร้องห่มร้องไห้ขอความเห็นใจเล่าเรื่องเหตุการณ์ระหว่างที่โดนโจมตีเนี่ยพวกเขาก็หาว่าคนเหล่านั้นเนี่ยโกหกทั้งเพปั้นน้ำเป็นตัวเล่นละครฉากใหญ่น่าจะเป็นการเขียนบทจากทหารไทยนั่นแหละที่สั่งให้คนไทยเหล่านั้นเนี่ยเล่าเรื่องโกหกถ้าหากทูตทั้งยี่สิบสามประเทศเชื่อในสิ่งที่ประเทศไทยพูดนั่นเท่ากับว่าทูตทั้งยี่สิบสามประเทศเนี่ยเป็นพวกโง่ไม่มีสมองเราชาวกัมพูชาเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปิดการโจมตีพวกเขาก่อนอยู่แล้วไอสถานที่ทั้งหมดที่ประเทศไทยอ้างว่าถูกโจมตีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นปั๊มน้ำมันเป็นสถานพยาบาลเป็นบ้านเรือนประชาชนทั้งหมดมันเกิดจากการกระทำของทหารไทยเองทั้งหมดทั้งนั้นคนไทยเนี่ยพวกเขาสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีประเทศกัมพูชาสื่อเขมรรายต่อรายสื่อรวมถึงคนเขมรเองก็ได้มีการออกมาสวดกันยับเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ทราบว่าคนไทยเนี่ยพาทูตทหารทั้งยี่สิบสามประเทศมาลงดูพื้นที่ที่โดนทหารกัมพูชาเนี่ยโจมตีพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าเราจะต้องชี้แจงออกมาด่วนเลยว่าเราไม่มีอาวุธที่ยิงไกลไปได้มากกว่าสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประเทศไทยชี้แจงทั้งหมดในวันนี้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพไม่งั้นเดี๋ยวชาวต่างชาติพวกเขาจะเข้าใจผิดกันได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปืนที่เรามีเนี่ยมันยิงไกลได้มากสุดสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นยิ่งถ้าเป็นสี่สิบกิโลเมตรเนี่ยยิ่งระบุพิกัดไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่นี่ปั๊มน้ำมันของไทยมันอยู่ห่างเป็นร้อยกิโล นั่นหมายความว่าประเทศไทยสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาอีกแล้วดูสิ่งที่ประเทศไทยทำสิพวกเขาใส่ร้ายเราสัญญาว่าจะหยุดยิงก็ไม่หยุดยิงใช้แก๊สพิษและที่สำคัญพวกเขาจับทหารของเราไปทรมานหวังว่าทูตทหารทั้งยี่สิบคนจะมีหัวคิดในการไตร่ตรอง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพวกเขาเตรียมการมาไว้อย่างดีนำคนมาเล่นละครมีเวลาเอารูปไปใส่กรอบซะดิบดีแกะสลักชื่อ ซึ่งถ้าไม่เตรียมมาก่อนไม่น่าจะทำกันได้ทัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกคนไทยพวกนี้แย่จริงๆยอมที่จะเสียสละคนในชาติด้วยกันเองเพื่อที่จะแสดงละครให้คนทั้งโลกได้ดูพวกเขามันเป็นพวกไม่มีมนุษยธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายิงกันเองลงข่าวกันเองเขียนบทกันเองโทษคนอื่นและแสดงละครให้ทั่วทั้งโลกได้เห็น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอะไรจะบ้าบอขนาดนั้นยอมที่จะยิงจรวดใส่เซเว่นอีเลฟเว่นตัวเองเพื่อที่จะนำมาใส่ร้ายป้ายสีกัมพูชานี่แสดงออกได้อย่างชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่เห็นประชาชน นั้นมีคุณค่า พวกเขาใช้ชีวิตของประชาชนเป็นเครื่องมือในการโจมตีกัมพูชา หวังว่าทูตทุกคนจะไม่เชื่อในสิ่งที่ประเทศไทยนั้นโกหก และจับได้ว่าพวกคุณเนี่ยกำลังเล่นละครฉากใหญ่ฉากโตกันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยนั่นแหละที่เริ่มต้นการโจมตีประเทศกัมพูชาก่อน กัมพูชาเราเดือดร้อนเป็นอย่างมากณปัจจุบันนี้มีเหตุผลอะไรล่ะที่เราจะต้องเปิดการปะทะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดี มีการเล่นละครเป็นฉากๆอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเชื่อมั่นว่าผู้นำของอเมริกาจะมีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาเราไม่ได้เปิดฉากการโจมตีก่อน และนั่นสามารถล้างมลทินให้กับเราได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าระยะการยิงไปถึงเซเว่นอีเลฟเว่นมันไกลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร กัมพูชาจะเอาอะไรไปยิงถึงที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศจะไม่เชื่อกับคำโกหกของประเทศไทย และหวังว่าทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศจะออกมาประณามการโกหกครั้งนี้โดยเร็ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมแล้วที่ประเทศไทยนั้นทำหนังออกมาได้น่าดู เพราะขนาดประชาชนของพวกเขาก็ยังแสดงละครเก่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้สึกอับอายบ้างเลยเหรอ กับการเล่นละครในครั้งนี้ ไม่มีใครที่จะแสดงละครเก่งไปมากกว่าคนไทยอีกแล้ว อ่าก็คอมเมนต์ของคนคอมเมนต์ไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ พวกเขาเนี่ยไม่พอใจกันใหญ่เลยนะครับ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าโดนโจมตีก่อนนะครับ หาว่าไทยเราเนี่ยสร้างข่าวปลอมเอ่ย โจมตีคนกันเองเอ่ย ใส่ร้ายกัมพูชาเอ่ย เอาตรงๆนะครับ นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะ น้าค่อนข้างมั่นใจว่าถึงแม้ประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจน แต่ต่างชาติเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะต่างชาติแทบจะทั่วทั้งโลกนี้เนี่ยที่เป็นมหาอำนาจ เขามีดาวเทียมดูกันหมดนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาฟังทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาชี้แจงเนี่ย เดี๋ยวเขายังไงก็ต้องไปเช็คดูในความเป็นจริงอีกทีนั่นแหละ ว่าฝั่งไหนที่พูดจริงฝั่งไหนที่พูดโกหกกันแน่ เออ และล่าสุดระหว่างที่น้ากำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยสงสัยพวกเขาคงจะอยู่กันไม่ได้นะครับ ล่าสุดมีการออกมาประกาศพบผู้บาดเจ็บคนแรกจากการใช้แก๊สพิษของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันยกใหญ่เลยนะครับ แหมแล้วทีนี้มึงไม่ส่งมารักษาที่ประเทศไทยวะ รักษาที่โรงพยาบาลกัมพูชาซะอย่างนั้นแหมที่แบบนี้นี่รักษากันเองได้นะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอสรุปสถานการณ์ในหลังจากนี้จากทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศก่อนกันแล้วกันนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยทูตทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศเขาจะมีการออกมาสรุปเหตุการณ์เรื่องนี้กันยังไงนะครับ ก็คงไม่น่าจะนานเกินรอนะ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าหงอกแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ